วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ไทย R&D Solution ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตชิ้นงานต่างๆให้กับทางเรา Laddagardenshop ระบบการทำงานของที่นี่จะเป็นอย่างไร เราไปดูกัน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริษัทไทย R&D นะคะแล้วก็วันนี้มาอยู่กับพี่รบกวนเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ก็ผมสิทธาดมศรีสกุลนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อฟิกเรียกฟิกครับ
ค่ะ
ก็ผมเป็น sales engineer ของที่บริษัทไทย R&D Solution ครับผม
ค่ะ
ซึ่งบริษัทเราก็จะรับกัดงานพวก 2D 3D แล้วก็มีการขายเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่ง ลักษณะของแต่ละเครื่องก็ตอบโจทย์ทั้งงานอโลหะและก็โลหะทั้งหมดครับผม
ค่ะถ้างั้นหนูรบกวนขอเรียกเป็นพี่ฟิกเลยละกันนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะก็จะถามอะค่ะว่าบริษัทไทย R&D อย่างเงี้ยค่ะก็คือระบบการทำงานเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ โอเค ก็ระบบการทำงานของบริษัท ไทย R&D Solution ก็คือเราแบ่ง process คือถ้าสมมุติเป็นงานที่รับ job มา
ค่ะ
ก็คือเราจะเริ่มต้นจากการที่ลูกค้าส่งไม่ว่าจะเป็น 2D หรือ 3D ไฟล์ อ่ะมาให้ทางทีมเรา ซึ่งทีมเราก็จะมีในส่วนของแผนกในการที่จะประเมินราคา เพื่อที่จะดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเป็นไง เพื่อที่จะเสนอไปที่ลูกค้าก่อน แล้วพอ ลูกค้า approve ตัว quotation นั้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็จะดำเนินการส่งให้กับอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมในส่วนของโปรแกรมเมอร์
อ๋อ
ซึ่งโปรแกรมเมอร์เขาจะใช้โปรแกรมที่เราเรียกว่า CAD
ค่ะก็อยากทราบอะค่ะว่าตัว machine อย่างเงี้ยค่ะแต่ละตัวคือทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อย่างถ้าเริ่มต้นที่ตัวเครื่อง fiber laser นะครับผมก็ตัวเครื่อง
ค่ะ
fiber laser จะเป็นเครื่องจักร3แกน ซึ่งจะทำงานในลักษณะของงานโลหะ
อ๋อค่ะ
ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมทองเหลืองทองแดง งานส่วนใหญ่ที่จากเครื่อง fiber laser ส่วนใหญ่จะให้นึกถึงพวกงาน facade ต่างๆ ที่เขาตกแต่งตามผนังบ้านครับผมหรือว่ารับตัดพับม้วนเพื่อเอาไปประกอบเป็น
ค่ะ
machine เป็น conveyor เป็นเครื่องจักรประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ส่วนถัดมาตัว CNC router CNC router จะเป็นเครื่องจักรงานไม้โดยเฉพาะ ซึ่งจะทำงานลักษณะของ 3 แกนเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องตัวนี้จะมี concept ก็คือใช้เป็นเหมือนหัว spindle แล้วติดดอกกัดในการทำงาน กัดงานขึ้นรูปออกมา ซึ่ง งานที่ขึ้นรูปจากตัวนี้เราจะสามารถทำเป็นชิ้นชิ้น หรือจะทำเป็นส่วนประกอบแล้วเอาไป assembly ขึ้นเป็นตัวตู้หรือตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ สุดท้ายตัว robot
ค่ะ
robot คือแขนกลอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นแขนกล 6 แกน เราเรียกมันว่า robot machining ตัว robot เองก็จะ concept การทำงานคล้ายๆกับ CNC router แต่ว่ามันจะต่างตรงที่ว่าตัว CNC router ทำลักษณะของ 2D แต่ว่าตัว
ค่ะ
robot machining สามารถทำเป็น 3D ได้ เพราะว่าจำนวนแกนของมันค่อนข้าง flexible กว่า
อ๋อ
มันมีแกนเยอะกว่า แล้วมันสามารถกัดเป็น3มิติได้ครับผมถ้าความท้าทายจริงๆในแต่ละเครื่องจักรมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
อย่างถ้า
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างงานตัวหนึ่งละกัน ก็คือตัวที่ใช้
ค่ะ
robot machining ในการกัดงานใช่เป็นแขนกลในการกัดงาน
เป็นแขนกล ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันมีที่ทีมเราได้รับความท้าทายมาเคยมีการกัดงานเป็นงานโฟม ตัวรูปช้างขนาดยาวประมาณสัก 15 เมตร คูณ 10 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคอนเซปต์ก็คือมันค่อนข้างใหญ่
ใช
แล้วมันจะใช้
่
robot กัดอะค่อนข้างยาก
เพราะว่าด้วยความที่เป็นงานโฟมด้วยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
มันก็ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็บวกกับชิ้นงานมันใหญ่มาก แต่ว่าแขนกลจริงๆ
อืม
แล้วมันทำได้แค่ประมาณ length สัก 2 เมตรคูณ 2 เมตร หรือ 2 เมตรคูณ 3 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็เป็นความท้าทายในลักษณะที่ว่าเหมือนทีมก็ต้องเอาแบบมาประเมินว่าจะต้องแบ่งสัดส่วนการทำงานยังไงระยะเวลาทันลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นมากกว่า
อ๋อ ค่ะขอบคุณพี่ฟิกมากนะคะที่มาให้ความรู้นะคะในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือผลงานที่ Ladda Garden ทำร่วมกับไทย R&D